ห้าเหรียญหายากนะครับ ราคารับซื้อรวมกันสูงสุดถึง สามหมื่น บาท จะมีข้อมูลอย่างไร ต้องมารับชมและรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม ก็เริ่มจากเหรียญแรกนะครับ คือเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ย ราคารับซื้อในปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับสภาพสวยนะ ดูดีๆนะครับ เพื่อนๆลองพลิกดูนะ ใครมีห้าบาทปีสี่หก สภาพสวยนะครับ ราคาในปัจจุบันนี้อยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยบาทนะครับ ก็ดูก่อนใช้นะครับ ไม่งั้นเสียดายแย่เลยนะครับผม เพราะว่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ย จัดว่าเป็นเหรียญหายากและผลิตน้อยอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ปัจจุบันนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกเนี่ย ผลิตเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าราคาเกินหน้าเหรียญไปเยอะมากนะครับผม ต่อมาครับ เหรียญที่สองครับ คือเหรียญห้าสิบสตางค์ เอ้ยขออภัยนะครับ เอาใหม่ เหรียญที่สองนะครับ คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองนะครับผม เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ราคาสภาพสวยนะ คือเหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองนะครับผม ก็อย่าเผลอใช้หรืออย่าเผลอนำไปให้ใครนะครับ บางคนเนี่ยเห็นว่าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ โอ้ย ยี่สิบห้าสตางค์เอง ช่างไม่ได้นะครับ เพราะในปัจจุบันนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองห้าสี่สองเนี่ย ราคาซื้อขายเนี่ยอยู่ที่เหรียญละ ห้าพัน บาท ย้ำอีกครั้งนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองห้าสี่สอง เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าสวยนะ มีนักสะสมหลายช่องหลายเพจรับซื้อจริงนะครับผม ก็วันนี้ผมมาแจ้งข่าวให้ท่านทราบนะครับ ต่อมาเหรียญที่สามนะครับ ก็คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่นะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่เนี่ย ปัจจุบันนะครับ ก็เหรียญละ ห้าพัน เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเหรียญที่สภาพสวยและไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้หายากมากแล้วก็ผลิตน้อย นักสะสมต้องการเยอะ ปัจจุบันเริ่มไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับผม ก็ บอกไปแล้วนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่เนี่ย เหรียญละ ห้าพัน นะ ดูดีๆก่อนนะครับ เพราะว่ามีบางคนเนี่ยดูผิดนะครับ จำสับสนนะ ส่งเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสี่สี่มานะครับ คือคนละเหรียญคนละพศเนี่ยราคาก็ต่างกันนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่เหรียญละ ห้าพัน แต่ห้าสิบสตางค์ปีสี่สี่เหรียญละห้าสิบสตางค์นะครับ ดูก่อนนะครับ ค่อยส่งมา ย้ำนะครับ ดูก่อน ค่อยส่งมานะครับ หลายคนเนี่ยชอบไปดูผิดนะครับ บอกตัวเองมีตั้งสิบเหรียญ ห้าสิบสตางค์ปีสี่สี่หมดเลยนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยเขาจะมีพศเฉพาะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเหรียญถัดไปนะครับ ก็ถ้าเป็นห้าสิบสตางค์ปีสี่สี่เนี่ยก็ราคาห้าสิบสตางค์ แต่ถ้าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่เนี่ยก็เหรียญละ ห้าพัน นะครับผม อ่ะ มาต่อตามคำสัญญาครับ ห้าสิบสตางค์ปีไหนแพงนะครับ ห้าสิบสตางค์ปีที่แพงเนี่ยคือสามศูนย์นะจ๊ะ ไม่ใช่สี่สี่นะ ห้าสิบสตางค์สามศูนย์เนี่ยราคาปัจจุบันเหรียญละหมื่นแล้วจ้า นะ ใครมีเนี่ยเตรียมรวย ใครมีเตรียมรับทรัพย์ ใครมีเตรียมรับเงินนะครับ นักสะสมเนี่ยตามหากันเยอะมาก ปัจจุบันคนมีน้อยลงเยอะมากนะครับ เพราะอะไร เพราะเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์ ปัจจุบันนี้อยู่ในมือนักสะสมเยอะ แล้วก็อยู่ในมือคนซื้อขายเหรียญเยอะนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ปีสามศูนย์เนี่ยปัจจุบันก็เหรียญละหมื่นนะ ถือว่าค่อนข้างราคาสูงอยู่นะครับผม ก็นักสะสมหลายท่านเนี่ยเห็นว่าเก่าหายากก็เลยตามหากันเยอะนะครับ พอตามหากันเยอะนะครับ ก็เลยแพงนะครับ พอแพงเนี่ยคนก็เริ่มจะไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับผม แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เมื่อเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์ ราคาเหรียญละหมื่นนะครับ ก็จะเกิดกรณีหนึ่งขึ้นนะครับ คือมิจจี้ อ่า มิจจี้ทำปลอม เอาละ มิจจี้นี่คือทำปลอมนะครับ ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่านักสะสมเนี่ย เขาก็ต้องฝึกตัวเองตลอดนะครับ แนะนำอย่าไปทำเลย มันผิดกฎหมายนะครับ เรื่องการปลอมแปลงเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายมากนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์เนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับผมเหรียญละตั้ง หนึ่งหมื่น บาท ถือว่าราคาสูงนะ ดังนั้นเนี่ยก็ขอร้องครับอย่าทำนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับผม ส่วนเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามศูนย์ก็มีราคาแต่ยังไม่แพงมากนะครับ ดูดีๆก่อนนะ แล้วค่อยคุยกันนะครับ บางคนเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์ยังแยกไม่ได้เลยนะครับ ต่อมาครับ เหรียญต่อมาที่แพงก็คือเหรียญห้าบาทปีสี่ศูนย์นะครับ ราคาก็เหรียญละหมื่นนะ ถ้าสวยนะครับผม ก็เรียกได้ว่ารวมกันทั้งห้าเหรียญเนี่ยราคาก็ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับถือว่าแพงใช้ได้นะครับ ก็ใครมีนะก็เตรียมตัวรับทรัพย์ รับเงิน รับทองได้เลยนะครับสำหรับเหรียญหายากนะ ก็เดี๋ยวสรุปให้นะครับเหรียญแรกนะครับคือเหรียญห้าปีสี่หกนะครับ ราคาเนี่ยเหรียญละห้าร้อยนะครับผมเหรียญที่สองคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองเหรียญละ ห้าพัน เหรียญที่สามนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สี่เหรียญละ ห้าพัน นะครับเหรียญที่สี่นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามศูนย์เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็เหรียญสุดท้ายครับห้าบาทปีสี่ศูนย์นะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทรวมกันทั้งห้าเหรียญเนี่ยก็ราคาเกิน สามหมื่น ไปแล้วนะครับผมยังไงเนี่ยก็อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาโวยกันอีกนะครับอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ดูก่อนแล้วค่อยเม้นว่ามีเยอะนะครับเพราะทุกคลิปที่ผมมาให้ข้อมูลคือเหรียญหายากอ่ะขออนุญาตขายของใครอยากได้เหรียญครุฑนะครับเหรียญละเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะก็รีบทักมานะครับใครซื้อเยอะอยากได้เยอะลดราคาให้ได้นะครับผมก็อันนี้จะเป็นเหรียญบล็อกธรรมดานะครับไม่ใช่บล็อกหายากประมาณนี้คลิปวิดีโอนี้นะครับใครสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดไปสวัสดีครับ